สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนจะพาเฮ็ดสุกี้ครับ สุกี้แห้งกินแซ่บๆครับพี่น้อง ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ น้ำมันฮ้อนทาแล้วครับพี่น้องเลย ตีไข่สุกครับ กระเทียมใส่ครับ เพิ่มความหอมครับพี่น้อง นี่ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริก พริกสดครับ คั่วไข่สุกครับ น้ำจิ้มลงไปเลยครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรพ่อน้องคุนเองครับ ตามด้วยผัก ผักกะหล่ำหัวใหญ่ครับ ลอยปาดของเถ้าแก่มาครับพี่น้อง พ่อน้องคุนใส่กะหล่ำกับกาดขาวผักบุ้งครับ หั่นเป็นฝอย ผักกะหล่ำ แซ่บๆครับ โอ้ ผักบุ้งครับ ขึ้นฉ่ายครับ กาดขาวครับพี่น้อง โอ้ มีดเขาดีครับ มีดดวงนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับเนาะ เห็นแต่เชฟเพิ่นว่า ของพ่อน้องคุนบ่ธรรมดานะครับ กว่าสิได้มาครับ เกือบเป็นปีครับพี่น้อง บ่แม่นหายากครับ เบิกเงินเถ้าแก่บ่ได้ อีก 2 มื้อสิครบปีครับพี่น้อง <laughs> วุ้นเส้นครับ แครอทเพิ่มสีสันครับพี่น้อง พอ ผัดบัดนะ โอ้ กระทะน้อยโพดบ่บาดเนี่ย มึงนะ ผู้ใดอยากกินเนื้อสัตว์กุ้งปลาหมึกอะหามาใส่นะครับ พ่อน้องคุนจะผัดสุกี้แห้งไข่มื้อนะ โอ้ กระทะพ่อน้องคุนน้อยแล้วเนี่ย แซ่บครับ ครับ เสร็จครับพี่น้อง เสร็จละ เสร็จครับ โอ้โห เสิร์ฟครับ สุกี้แห้งพ่อน้องคุน ราดด้วยน้ำจิ้มครับ แซ่บ โอ้โห ครับพี่น้อง